ทดสอบ อุปกรณ์แปลงสัญญาณ จาก UTP นะครับ จากแลนนะครับ ให้วิ่งไปบน สาย 2core นะครับอันนี้คือใช้สาย control สายอ่อน เป็นสายเงินแท้นะครับ 2core เป็นสายตรงนะครับ ที่อุปกรณ์ Face Scan เนี่ยเป็นตัว master นี่นะฮะเป็น master นะครับ แล้วก็ที่ปลายทางเนี่ยเป็นตัว slave นะครับ ก็ใช้สาย 2core ก็คือต่อตรงสีได้ไม่ต้องไขว้สายนะครับ อย่างตัวเนี้ย แดงอยู่ขวา ตัว slave แดงอยู่ขวา ตัว master แดงก็อยู่ขวาเห็นไหมครับ ไม่ต้องไขว้ TX RX นะครับ ก็ ทดสอบ ping อุปกรณ์เจอครับ อุปกรณ์ Face Scan สามารถเข้าไปในระบบ network ได้นะครับ ก็สายตรงนะครับที่ไม่มีการไขว้ นะครับ ก็ใช้งานได้ ทดสอบสายแลน ที่เป็นสาย twist pair ก็ใช้งานได้ครับ ก็ทดสอบผ่านทั้งสองอย่างทั้งสายตรงและสายไขว้ครับผม กรณีนี้คือเราจะเอาไปใช้งานกับ ลิฟต์นะครับ เพราะว่า ลิฟต์เขาไม่ได้ให้สายแลน ที่เป็นสายอ่อนมานะครับ แต่เขามีสาย twist pair สายอ่อนอยู่แล้ว แล้วก็ใช้ twist pair แปลงเป็นแลน สำหรับ Access Control นะครับ ก็รับความเร็วที่ 100 เมกนะครับ ก็พอเพียงนะครับ ผ่านครับผมใช้งานได้ครับ เดี๋ยวเหลือเอาไปติดตั้งจริงบน ตู้โดยสารลิฟต์ครับ